ตอนนี้เราก็มาที่ฝรั่งเศส paris นี่คือแบบว่าแหล่งแบบดาราดังนักร้องอะไรเงี้ย ดังๆเสียชีวิต เนี่ย แบบ เยอะมากอะ นี่แหละนะชีวิตคนเรา เกิดแก่เจ็บตาย นี่ก็จะเป็นแบบ พวกสุสานแบบ คนตายอะ แต่แต่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ของไทยแบบ ก็น่ากลัวนะ อันนี้แบบว่า ถ้ามีงานอะไรเขาก็แบบว่าจะมาทำความสะอาดมีดอกไม้ มีอะไรอย่างเงี้ย
Oui. C'est qui?
อันนี้แบบว่าก็จะเป็นเหมือนจอโทรทัศน์อะ ดูไปเรื่อยๆเยอะมากเดินจนเมื่อย เสียงนักร้อง มีนก นี่ก็จะเป็นแบบ ที่ของคนเสียชีวิต บางคนก็มานั่งอ่านหนังสือนะคะ ก็แบบว่าทำให้ชีวิตเราแบบปลงมากขึ้น นะ
เฮ้ยมาได้ได้ได้อันนี้อันนี้อยู่ตรงแบบเป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียน เหมือนจะตรงโรงเรียนเป้อะชื่อใกล้ชื่อเหมือนกันเลย
ถ่ายเดี๋ยว
เบ็ดหมดแล้ว
ถ่ายวิดีโอก่อน นี่ แบบใหญ่มากอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวนะคะคือแบบสุสานของ ฝรั่ง ที่เสียชีวิต นี่เราก็แบบ
อุ้ยต้องมันดิ
มานานๆมาทีเราก็ถ่ายให้ดู เนี่ย เดินจนเมื่อย แบบ เข้ามาในนี้ทำให้เราแบบได้ปลงอะไรมากขึ้น ว่า เกิดแก่เจ็บตาย สิ่งเดียวที่ขอก็ขอให้เราแบบแข็งแรงก็พอแล้ว ไม่ต้องการอะไรมากในชีวิตนี้